สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับรายการดูดวงชะตา คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับว่าอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้นะครับจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับทั้งดวงชะตาไทยและดวงชะตาจีนนะครับที่จะเสริมเพิ่มเติมให้กับคุณนะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณเนี่ย นะจะเริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม นะครับหลายคนก็จะเริ่มมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับจะดีหรือไม่ดีก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนนะเพราะฉะนั้นเข้าสู่เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาคุณเป็นดวงแรก ก็คือดาวพุธ พุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 3 สิงหาคม 2568 นะครับ เวลา 8:55 น.พุธนี้เนี่ยนะครับเสิร์ชคือวิ่งอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับในดวงชะตา ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่ 17 สิงหาคม 2568 เวลา 15:24 น.อาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ ราศีสิงห์กลับเข้าสู่บ้านของตัวเองนะครับโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ในดวงชะตาดาวศุกร์ก็จะเสิร์ชวิ่งอย่างรวดเร็ว นะครับในวันที่ 22 สิงหาคม 2568 นะเวลา 16:38 น.ศุกร์นี้ก็เสิร์ชเข้าสู่ราศีกรกฎ นะครับโดยตำแหน่งก็เป็นราชาโชคนะก็ถือว่าเป็นผลดีของหลายๆคน นะครับเพราะอิทธิพลดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธณตอนนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนะครับพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับอย่าหักโหมมากจนเกินไปนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระเสาร์ ดาวเสาร์ในเดือนนี้หลายคนกังวล นะครับไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งใดนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพยากรณ์บอกให้ในคลิปว่าดวงชะตาคุณจะต้องทำอย่างไรบ้าง ดาวเสาร์พัก นะครับ ในวันที่ 23 สิงหาคม 2568 เวลา 20:19 น.เสาร์พัก ก็กลับเข้าสู่ราศีกุม โดยตำแหน่งก็เป็นเกษตร นะครับดังคำพยากรณ์ที่ว่าเสาพักว่าร้ายนักจะเกิดชิบหายวายชีวีธรณีจะสูบกินซึ่งเลือดคน เพราะฉะนั้นพักกลับมาก็ต้องระมัดระวังเหตุเพศภัยธรรมชาติอุบัติเหตุต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะครับสำคัญขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนดวงใครดวงมัน ถ้าดวงชะตาคุณดีเสาราหูไม่เสียคุณก็มีโอกาสร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐีหรือถ้าดวงใครเสียไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์หรือดาวพระราหูก็ตามนะครับก็ให้ระวังในเรื่องการลงทุนนิดนึงนะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตาของคุณนะ เพราะฉะนั้นเสาร์พักกลับมาก็อย่าลืมนะครับ ทำพิธีไหว้นะพระเสาร์นิดนึงเป็นมงคล บทสวดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขึ้นไว้ให้นะครับคุณก็ไปสวดตามนั้นได้ความเป็นมงคล นะผลไม้10อย่างธูป10ดอกนะครับก็ทำที่พิหิ้งพระของคุณนะพอสวดเสร็จปุ๊บ ก็ให้คุณเอาผลไม้นั้นไปบริจาคเอาไปทำบุญให้คนอื่นกินนะครับคุณอย่ากินนะ ก็ถือว่าความเป็นมงคลผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ พูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาพุธนี้เสิร์ชอย่างรวดเร็ว นะในวันที่ 25 สิงหาคม 2568 นะครับเวลา 21:24 น.พุธนี้เสิร์ชเข้าสู่ราศีสิงห์ ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะครับเป็นดาวคู่วิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีในดวงชะตาของคุณแต่พุธนี้ก็จะเร็งราหู นะเพราะฉะนั้น <laughs> มันก็ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยอาจจะพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ฟังเหตุฟังผลนิดนึงนะครับในดวงชะตาพุธเสิร์ชเข้ามานะโดยตำแหน่งก็เป็นมหาจักรแล้วก็เป็นราชาโชคนะครับในดวงชะตาจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาทั้ง12ราศี นะครับในเดือนนี้ก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตานะครับในดวงชะตาจีนก็จะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่เดือนลิง นะครับเป็นเดือนกะซิมนะในดวงชะตาตั้งแต่วันที่8สิงหาคม68เป็นต้นไปนะครับในดวงชะตาเข้าสู่เดือนลิง นะเพราะฉะนั้นดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยมักจะวุ่นวาย ทุกปีนะครับเพราะว่าในดวงชะตาดวงเมืองประเทศไทยเนี่ย เกิดปีเสือเดือนมังกรวันม้าเวลากระต่าย นะครับเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเดือนลิงชงกับปีเสือครับ นะและจะชงกับดวงชะตาโดยเฉพาะบุคคล เพราะฉะนั้นใครเกิดปีเสือเดือนเสือวันเสือเวลาเสือคุณก็ต้องระมัดระวังนะครับในดวงชะตาของคุณว่ามันไปกระทบสิ่งใด นะผู้บริหารประเทศนะถ้าเกิดปีลิงขึ้นมาก็วุ่นวายครับ มีปัญหาทุกคน นะครับคุณก็ต้องลองไปดูว่านักการเมืองคนไหนใครเกิดปีลิงหรือมีลิงในดวงชะตาอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคนะครับที่จะเกิดขึ้นใครเป็นนักการเมืองนะเดือนนี้ระวังให้ดีนะครับแต่ถ้าดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยทั้งไทยทั้งจีนนะครับต้องระมัดระวังความวุ่นวายก็คือเดือนสิงหาคมและกันยายน นะในดวงชะตาก็ต้องไม่ประมาทนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทาง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปีชงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวไปอีก4ปีนักษัตร ต้องระมัดระวังคนเกิดนะครับเอียงซิงจีไห่ นะคนเกิดปีเสือปีลิงปีงูปีหมูต้องระวังอย่าไปทำอะไรซึ่งสิ่งเสี่ยงหวาดเสียวไม่ดีในดวงชะตานะครับอย่าขับรถเร็วนะให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นกัน นะครับคือในดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าในดวงจีนในเดือนสิงหาคมนี้ นะครับเดือนลิงจะส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณตามดวงจีน นะครับราศีบนเป็นไม้กะ นะเป็นธาตุไม้ราศีล่างเป็นปีวอก นะครับลิงเป็นธาตุทองจะส่งผลอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคนที่เกิดใน คนธาตุดินธาตุดินเจอทองคุณมีโอกาสได้จ่อเจียซิง นะครับคุณจะได้กินของดีของมงคลจะมีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาในเดือนนี้ นะครับคนเกิดธาตุทองล่ะเจอทองคุณจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงเข้ามาเป็นพี่เป็นน้อง นะครับเข้ามาในเดือนนี้นะคนเกิดธาตุน้ำล่ะคุณเจอทองเป็นอย่างไรดวงชะตามักจะมีเกณฑ์การเจอผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสิ่งที่หวังทางไกลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จบางคนรอคอยข่าวดีคุณก็มีโอกาสได้ข่าวดีนะครับคนเกิดธาตุน้ำ ต่อมาคนเกิดธาตุไม้เจอทองเป็นอย่างไรดวงชะตาคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ นะครับหรือบางคนอาจจะไปทำในเรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับผิดกฎหมายผิดศีลธรรมต่างๆนานาต้องระวังนะครับหรือเช่นคนที่เป็น call center นะเป็นเขมรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับต้องระวังการถูกจับจะมีคดีความหรือดวงชะตาบางคนนะอาจจะได้งานก็ได้แต่ว่าเป็นงานที่หนักและเหนื่อยในดวงชะตาของคนธาตุไม้นะครับต่อมาคนธาตุไฟเจอทองคนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนรักคู่ครองที่ถูกอกถูกใจคุณอาจจะหลงไหลในเสน่ห์หลงจนกลับบ้านไม่ถูกนะครับคนโสดไม่คนที่มีคู่แล้วดวงชะตาคุณมีโอกาสพบเจอโชคลาภเงินทองสิ่งที่ดีๆเข้ามาสำหรับดวงชะตาของคนธาตุไฟนะครับอันนี้ก็คือคำพยากรณ์โดยรวมๆนะครับนะตามดวงจีนระบบธาตุและในเดือนนี้นะครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะบูมนะครับจะเด่น1เดือน นะครับเพราะฉะนั้นการซื้อการขายต่างๆจะประสบความสำเร็จนะ ท่านใดสนใจให้ดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด นะครับดูดวงชะตาเสริมดวงดูฮวงจุ้ยออนไลน์ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดวงชะตาคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะบางคนก็เริ่มดีขึ้นแต่ดีขึ้นนิดหน่อยนะมีคนบอกรู้ทำไมมันดีไม่เต็มที่ไม่สุดสักที คือดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระวังนะครับบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเพราะพฤหัสบดีเสีย บางคนก็เสียญาติผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับก็ถึงเวลาไปนะก็ไม่ต้องทุกข์อะไรมากมาย นะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยในเดือนนี้อิทธิพลดาวดวงแรกซึ่งจะย้ายราศีก็คือดาวพุธ พุธเนี่ยจะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ววันที่3สิงหาคม68เวลา 8:55 นะครับ พุธนี้เสริฐเข้ามาทับกุมลัคนาชาวราศีกรกฎ คือดวงชะตา ของคุณเนี่ยพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ มันคือความเสียหายขึ้นเกิดขึ้นจากตัวคุณ ก็คือความเอาแต่ใจตัวเอง นะครับระวังลืมของเช่น ไปวางกระเป๋าตังค์แล้ววางแล้วลืมอันนี้มันวินาศไงเฮ้ยเสียหาย บางคนไปลืมโน้ตบุ๊กในรถแท็กซี่อะไรอย่างนี้ นะครับก็ต้องระมัดระวัง นะแล้วพุธเป็นสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงมีเกณฑ์การไปมาหาสู่เพราะวิ่งเข้าหาคุณ และอยู่ในเรือนพระพุธคุณก็จะมีเสน่ห์ นะครับในดวงชะตา มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีวันที่17สิงหาคม68เวลา 15:24 น.นะ 15:24 น.อาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินการเงินเข้าสู่ภพการเงินเป็นเกษตร คุณจะมีเงินมั่นคง นะครับมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ถ้าดาวการเงินคุณไม่เสีย เสียคืออะไรเสียเดิมเป็นอริมรณะวินาศ ก็ต้องดูจรด้วย เสียหนักหนักหนักหรือมาก <laughs> ถ้ากาลีเสียหนัก ถ้าอุตสาหะเหน็ดเหนื่อยคุณต้องขยัน ขยันมากได้มาก นะ นายห้างต้องลุยให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ นะครับเงินเนี่ยมันเหนื่อยแต่ได้เยอะได้มากครับ นะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จชาวราศีกรกฎทุกคน นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ในดวงชะตาดาวศุกร์เนี้ย ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็ว ศุกร์นี้เสริฐมาทับคนกรกฎ นะ ในดวงชะตาตั้งแต่22สิงหา68เวลา 16:38 น.นะครับอิทธิพลดาวพระศุกร์เสริฐนี้ เป็นดาวราพะเป็นราชาโชคดีมาก คือคุณจะต้องลุยงานให้เต็มที่ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคม หรือปลายเดือนกรกฎาคม คุณมีโอกาสที่ดีเรื่องงานจะเยอะมาก นะครับขอให้คุณทำให้เต็มที่ด้วยความรอบคอบระมัดระวังจะประสบความสำเร็จ สุขเข้ามาคุณก็มีความสุขอยู่แล้ว นะครับโชคลาภวิ่งเต็มที่นะและดวงชะตาคุณจะมีบ้านมีรถเพราะพันธุกุมรัก สบายไหมดีมากในดวงชะตาทรัพย์สินเยอะ บ้านเพิ่มขึ้นทรัพย์เพิ่มขึ้นรถเพิ่มขึ้น นี่มีเงินรวยถ้าคุณขยันนะ แต่ถ้าใครไม่ขยันอยู่เฉยๆคุณก็บ่มีไกลครับ ไม่มีอะไรครับบ่จีบางคนรอคอยฟ้าคอยฝนมันไม่มีหรอก คุณต้องลุกขึ้นไปกินข้าวมันมีไหมคุณหิวข้าวคุณนั่งเฉยๆข้าวมันจะลอยมาหาคุณไม่มีคุณต้องเดิน <laughs> คุณต้องไปทำผัด หรือบอกให้ใครผัด นั่นแหละนะครับต้องขยันให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จอย่าขี้เกียจนะถ้าคนกรกฎขี้เกียจนะเสร็จเลย คุณไม่มีเงินเลยนะครับแต่ถ้าคุณขยันตั้งแต่ตอนเนี้ยเงินจะมีมากขึ้น บางคนเคยมีหลายแสนก็มีเป็นหลายล้านก็ได้นะครับคุณจะมีบ้านมีรถ ต่อมามาพูดถึงดาวสำคัญก็คือดาวพระเสาร์ ในดวงชะตาดาวเสาร์พักเนี่ย นะ เสาร์พัก23สิงหาคม68นะครับเวลา สองทุ่มสิบเก้า เสาร์พักกลับมาคืองี้ให้คุณไหว้พระเสาร์นิดนึงทำที่บ้านคุณเล็กๆไม่ต้องอะไรมากมายครับเพราะหิ้งพระคุณน่ะ ส้ม นะ10ผลธูป10ดอก ก็ให้คุณสวดบทไหว้พระเสาร์ก็อิติปิโสภควาพระเสาร์จะมัสมิงบทนี้ใช้ได้ นะครับพอคุณสวดเสร็จปุ๊บธูปหมดก็ลาของ คุณอยากกินเองเอาไปให้ทำบุญให้คนอื่นกินความเป็นมงคล สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เผลอๆภัยร้ายอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณแต่คุณต้องระวังในเรื่องของอุบัติสุขภาพนิดนึง อุบัติเหตุภัยธรรมชาติ นะครับเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยอิทธิพลดาวบาปเคราะห์มันดับ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับคุณครับ ถ้าคุณทำงานด้วยความรอบคอบระมัดระวังคุณสามารถผ่านพ้นไปได้ เสาเป็นดาวคู่สัญญาดวงชะตาคุณควรทำด้วยตัวของคุณเองในช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์คุณจะประสบความสำเร็จ นะ ถ้าคุณไปติดต่องานอะไรอยู่ที่คุณทำนะไปสัญญาอะไรกับงานที่คุณทำ อันนี้มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคได้นะครับแต่ถ้าคุณตัดสินใจเองนู่นนี่นั่น คุณจะสำเร็จทำงานด้วยตัวของคุณเองนะครับ นู่นนี่นั่น ต่อมา มาพูดถึงอิทธิพลดาวพระพุธจะเดินหน้าเสริญอย่างรวดเร็วอีก ก็คือวันที่25สิงหาคม68เวลา 21:24 นาที พุธก็มาอยู่การเงินครับ อย่างที่บอกถ้าคนราศีกรกฎทำงานตั้งใจวางแผนให้ดีมีที่ปรึกษาที่ดี คุณจะประสบความสำเร็จ คุณระมัดระวังรอบคอบได้ พุธเนี้ยคุณจะมีเงินลับๆเข้ามา ความเสียหายจะนำเงินทองมาให้ นะครับและดวงชะตาคุณสังคมก็จะช่วยเหลือเรื่องงาน แต่ช่วงจังหวะนี้ดาวพุธอยู่ตรงเนี้ย นะตั้งแต่25สิงหาคมไปก็ เดี๋ยวดูก่อน ไปจนถึงวันที่11กันยา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือดวงคุณต้องระวังเอกสารสัญญาเพราะพุธเล็งราหู อาจจะพูดคุณระวังในเรื่องของคดีความไว้ด้วยนิดนึง นะแต่ถ้าคุณระวังแล้วสิ่งนั้นก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นการเงินคุณดี การงานนะครับทำให้เต็มที่คุณมีงานอยู่แล้วแหละ นะก็ขอให้ขยันเต็มที่นะครับ จะประสบความสำเร็จ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่9สิงหาคม68เวลาบ่าย 3 โมง จันทร์เพ็ญอยู่ที่ มังกรดีครับ นะคุณจะมีเสน่ห์มีโชคลาภมีความสำเร็จ แล้วก็พระจันทร์จะดับ นะวันที่27สิงหาคม68เวลาบ่ายโมง14 นาที นะครับพระจันทร์ดับก็อยู่ที่ สิงห์ครับ เสียเงินครับ <laughs> วันนั้นระวังนิดนึงเสียเงินนะ ในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คนกรกฎโชคดีนะครับประสบความสำเร็จ ระวังสุขภาพนิดนึง นะครับปวดหลังปวดเส้นแต่ถ้าคนทำอาชีพเกี่ยวข้องกับนักพยากรณ์หมอดูหรือเป็น แพทย์หมอรักษาโรคดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับในดวงชะตา โอเคครบแล้วของคนราศีกรกฎ ก็ขอทุกคนโชคดีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ